สวัสดีครับ วันนี้บ่าวเอ็ม DIY จะมารีวิวเก้าอี้ camping ครับ เก้าอี้สนามแบบพกพานะครับ วันนี้เรามาทะเลนะครับ ถือโอกาสแกะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูไปด้วยเลยนะครับ แถมกระเป๋า มาให้นะครับ นี่ครับ สีเบจนะครับ ตัวนี้ จำสีไม่ได้ ซื้อมา2ตัวนะครับ ไปนั่งชิวๆริมทะเลนะครับ กระเป๋าก็มีที่หิ้วนะครับ แบบนี้ ราคา100 กว่าบาทครับ จำได้ไม่แม่น เดี๋ยวปัก ลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นเป็นกราฟิกให้ด้วย จะได้ดูราคาด้วย นี่ครับ ยี่ห้อก็ตามนี้เลยนะครับ สีเขียวแล้วก็สีกากีหรือว่าสีเบจ มาดูครับ มีผ้าใบนะครับ เป็นผ้า ถักเพื่อรับน้ำหนักเสริมนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นที่รองน้ำหนักอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นเหล็ก มียางรองด้านล่างกันลื่น มี กระเป๋า ตรงนี้ มันกว้างนะครับ ผมชอบรุ่นนี้รู้สึกว่า มันนั่งสบาย นั่งให้ดูนะครับ มันจะไม่บีบรัดตัวเรานะครับ ดูด้านข้างนะครับ ลักษณะการนั่งเป็นอย่างนี้ ถึงจะไม่มีที่พักแขนแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่บีบครับ ตอนนั่งแล้วมันรู้สึกว่าสบายตัวนี่ ก็ ใส่แบบนี้นะครับ นั่ง ริมทะเลชิลๆนะครับ หรือว่าจะ ปาร์ตี้ปิกนิก นี่ครับ มีตรงนี้ มีรองน้ำหนักอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตรงที่เป็น เหล็กแนวตั้ง ก็ราคาหลักร้อยครับ ร้อย ไม่ถึง200อะครับ ผมรู้สึกว่ามันนั่งแล้วมันสบายนะครับ ตัวนี้เป็นสีเขียวมิ้นท์ ผมน่าจะกดผิด จริงๆอยากได้สีเขียวขี้ม้านะ แต่ว่ากดสีผิดมา แต่ก็สวยดีครับ เหมาะกับการนั่งชิวๆ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจ ก็ลองกดเข้าไปดูในลิงก์ได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าว MDIY ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ